สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Mindset Mastery เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอชาติหน้าอีกครั้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังและซับซ้อนที่สุดในสามก๊กโจโฉ หลายคนอาจมองว่าโจโฉเป็นคนเลือดเย็นหรือโหดเหี้ยม แต่เชื่อไหมครับว่า เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะความโหดอย่างเดียว เขาเป็นนักยุทธศาสตร์ที่รู้จักศัตรูอย่างลึกซึ้ง แล้วเราเอากลยุทธ์นี้ไปใช้ในโลกธุรกิจหรือการทำงานยังไง ตามมาเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของโจโฉ และแปลงมันให้กลายเป็นอาวุธลับของคุณเอง เรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกของโจโฉกันเลยการสืบข่าวกรอง ในยุคสามก๊กโจโฉไม่เคยลงสนามรบโดยไม่รู้ข้อมูลของศัตรู เช่น เขาส่งสายลับไปตรวจสอบกองทัพของศัตรู หรือแม้กระทั่งหาข้อมูลภายในเมืองที่เขาจะบุก แล้วในโลกธุรกิจตราลองนึกภาพว่าคุณกำลังแข่งขันกับบริษัทคู่แข่ง คุณจะทำยังไง คำตอบคือการทำวิจัยตลาดและการวิเคราะห์พฤติกรรมคู่แข่ง เช่น พวกเขามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ พวกเขาใช้กลยุทธ์การตลาดแบบไหน จุดอ่อนของพวกเขาคืออะไร บอกเลยว่าการรู้จักคู่แข่งจะทำให้คุณเตรียมตัวได้ดีกว่าเสมอ ต่อไปคือกลยุทธ์ที่สอง การวิเคราะห์พฤติกรรมศัตรู โจโฉไม่ได้แค่รู้ว่าศัตรูมีทหารกี่นายหรืออาวุธอะไร เขายังศึกษานิสัยและวิธีคิดของศัตรูด้วย ยกตัวอย่างเช่นในศึกเซ็กเพกโจโฉประเมินว่าคงเบ่งจะใช้กลยุทธ์ไฟ เพราะสภาพอากาศในเวลานั้นเอื้ออำนวย แม้เขาจะแพ้ในศึกนั้น แต่การวิเคราะห์ของเขาถูกต้องทุกประการ และในชีวิตประจำวันละ สมมติว่าคุณกำลังเจรจาธุรกิจกับคู่ค้ารายใหม่ ลองสังเกตพฤติกรรมของพวกเขา เช่น พวกเขามักตัดสินใจเร็วหรือช้า พวกเขาสนใจเรื่องราคาหรือคุณภาพมากกว่ากัน เมื่อคุณเข้าใจพฤติกรรมของคู่แข่งหรือคู่ค้า คุณจะสามารถวางกลยุทธ์ได้อย่างชาญฉลาด และสุดท้ายกลยุทธ์ที่สามของโจโฉคือ การเตรียมแผนสำรอง โจโฉรู้ดีว่าไม่ว่าคุณจะวางแผนดีแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสที่แผนจะล้มเหลวได้เสมอ ดังนั้นเขาจึงเตรียมแผนสำรองไว้หลายชุด เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ยกตัวอย่างเช่น ในศึกคุยโจร โจโฉถูกโจมตีอย่างหนักจากกองทัพของเตียวล่อ แต่เขายังสามารถเอาตัวรอดได้ เพราะมีแผนสำรองในการถอนทัพอย่างรวดเร็ว และในโลกธุรกิจตรา หากคุณกำลังเปิดตัวโครงการใหม่ หรือวางแผนการตลาด คุณควรเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ เช่น หากยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า คุณจะทำยังไง หากคู่แข่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ดีกว่า คุณจะตอบโต้อย่างไร การเตรียมพร้อมจะช่วยให้คุณไม่ตื่นตระหนกเมื่อเจอวิกฤต และนี่คือสามกลยุทธ์ของโจโฉที่จะช่วยให้คุณรู้จักศัตรูและเอาชนะคู่แข่งได้ หนึ่ง การสืบข่าวกรอง สอง การวิเคราะห์พฤติกรรมศัตรู สาม การเตรียมแผนสำรอง หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาช่วยพัฒนาตัวคุณให้ดียิ่งขึ้น และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ